ภาษีมรดก คิดยอดเงินวันไหน วันตายหรือวันรับเงิน ปัญหาคาใจเรื่องภาษีมรดก สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องภาษีมรดกกันครับ เป็นเรื่องที่ทายาทหลายคนสับสน และถ้าเข้าใจผิดอาจโดนกรมสรรพากรเรียกเก็บเงินเพิ่มมหาศาลได้
คำถามคือสมมติคุณพ่อเสียชีวิตทิ้งเงินในบัญชีไว้ 100 ล้าน กว่าเราจะจัดการเรื่องผู้จัดการมรดกเสร็จ กว่าจะไปธนาคารไปถอนเงิน กินเวลาไป 6 เดือน ใน 6 เดือนนั้น ดอกเบี้ยเดินทุกวัน เงินในบัญชีจะงอกขึ้นมาอีกหลายแสน ถามว่าเวลาเราจะเสียภาษีมรดก เราต้องเสียจากยอด 100 ล้านในวันที่พ่อตาย หรือยอด 100 ล้าน บวกดอกเบี้ยในวันที่เราไปถอนเงินครับคำตอบจากศาลฎีกาในคดีที่ 2656/2567 นี้ชัดเจนมาก และเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ
ผมขอเล่าเหตุการณ์ในคดีให้ฟังอย่างเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าทายาทท่านหนึ่งได้รับมรดกกว่าพันล้านบาทครับ ท่านก็ยื่นเสียภาษีโดยคำนวณจากยอดเงินในวันที่เจ้ามรดกเสียชีวิตตามปกติ แต่กรมสรรพากรไม่ยอมครับ
สรรพากรบอกว่า เดี๋ยวก่อน คุณไปปิดบัญชีรับเงินจริง ๆ หลังจากวันที่เจ้ามรดกตายไปนาน ตอนนั้นเงินในบัญชีมันเพิ่มขึ้นแล้วจากดอกเบี้ย และเงินโอนเข้าอื่น ๆ ดังนั้นคุณต้องเสียภาษีจากยอดเงินที่สูงกว่านั้น รวมถึงหุ้นกู้ที่มีการไถ่ถอนได้เงินมามากกว่าราคาประเมิน สรรพากรก็จะเอาส่วนต่างนั้นมาคิดภาษีมรดกด้วย
พร้อมกับสั่งปรับเงินทายาทคันนี้ข้อหายื่นภาษีขาดไป ทายาทไม่ยอมครับ บอกว่าดอกเบี้ยที่งอกมาทีหลัง ไม่ใช่มรดก มันเป็นดอกผล เลยฟ้องศาลให้เพิกถอนคำสั่งสรรพากร มาดูคำตัดสินและหลักกฎหมายกันครับ คดีนี้สู้กันถึงศาลฎีกา และศาลท่านวางหลักกฎหมายไว้ดีมากครับ ท่านแยกมรดกกับดอกผลออกจากกันอย่างชัดเจน
ศาลฎีกาท่านอ้างอิงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1599 ครับ ที่วางหลักว่าเมื่อบุคคลใดตายมรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาทศาลท่านเลยบอกว่าการคิดมูลค่ามรดกต้องหยุดเวลาไว้ที่วินาทีที่เจ้ามรดกสิ้นใจครับ
เงินที่มีอยู่เท่าไหร่ในวันตาย ก็เสียภาษีมรดกแค่นั้น ส่วนดอกเบี้ย เงินปันผล หรือกำไรที่งอกเงยขึ้นมาหลังจากวันตายศาลบอกว่านั่นไม่ใช่มรดก แต่มันคือรายได้ของกองมรดก ซึ่งต้องไปเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแยกต่างหาก ไม่ใช่เอามาเหมารวมเสียภาษีมรดกซ้ำซ้อน
ดังนั้นที่สรรพากรจะมาเก็บภาษีมรดกจากยอดเงินที่เพิ่มขึ้นทีหลังศาลบอกว่าทำไม่ได้ครับทายาทชนะในจุดนี้ ต่อมาประเด็นเรื่องเบี้ยปรับทายาทก็ไม่ได้ชนะทั้งหมดนะครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ทายาทดันเอาหนี้สินที่ชำระไปแล้ว หรือหนี้สินที่ไม่เกี่ยวกับมรดก มาหักลบยอดเงินเพื่อขอลดภาษี
ตรงนี้ศาลท่านบอกว่า การยื่นหนี้สินมั่วๆแบบนี้ถือว่าไม่สุจริตครับ ดังนั้นที่ขอให้ศาลช่วยงดค่าปรับศาลท่านไม่ยอมครับ ท่านบอกว่า ตามพระราชบัญญัติภาษีการรับมรดกมาตรา 30 จะงดเบี้ยปรับได้ต้องสุจริตจริงใจ เมื่อคุณยื่นมั่วมาก็ต้องจ่ายค่าปรับในส่วนนี้ไป
สรุปนะครับจำไว้ให้แม่น ภาษีมรดกคิดยอดณวันตาย ส่วนดอกผลที่งอกทีหลังไปเสียภาษีเงินได้ และที่สำคัญ อย่าเอาหนี้สินที่ไม่มีจริงมาหักลดหย่อน เพราะอาจโดนค่าปรับบานปลายได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่องกฎหมายผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ